มวยเงินแสนระหว่างแสนเก่งปิ่นสินชัยฝ่ายแดงพบกับเผด็จศึกเกียรติสำราญ
ครับการรอคอยท่านผู้ชมมาถึงแล้วครับคู่เอกเราโยกขึ้นมาเป็นคู่ที่หนึ่งเพื่อให้ท่านผู้ชมได้ทันใจยิ่งขึ้นครับ ประวัติย่อ
แสนเก่งฝ่ายแดงซึ่งอยู่ทางด้านขวามือท่านผู้ชมครับเป็นเมื่อก่อนนี้ชื่อน่ารักทีเดียว
ๆทำไมฮะ
ดวงดาวสิทธิ์ดอนเพชร
อ๋อ
เพราะว่าชื่อแกก็คือดวงเพชรเถาโท เกิดเมื่อ ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยสิบหก อายุแค่ ยี่สิบเอ็ด ปีครับชกมานานใครอาจจะนึกว่าแก่เก๋านะแต่ว่าอายุแค่ ยี่สิบเอ็ด เป็นชาวจังหวัดอำนาจเจริญแล้วก็ตอนนี้เป็นนักศึกษารามนะครับเรียนอยู่คณะมนุษยศาสตร์สื่อสารมวลชน
อ๋อ ฝ่ายเผด็จศึกเกียรติสำราญนะครับเป็นชาวจังหวัดฉะเชิงเทราการศึกษาจบปวชจากโรงเรียนพาณิชย์เจ้าพระยามีการศึกษาด้วยกันทั้งคู่นะครับชื่อจริงๆว่าอภิเดชเถื่อนภาคครับ อายุยี่สิบหกปีมากกว่านิดหน่อย
มากกว่านิดหน่อยแล้วก็หลังจากที่แกแพ้แสนเก่งไปนะครับก็ก็ไปชกอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ไปชนะคะแนนบัวขาวปอพิสิทธิ์เชษฐ์อย่างสวยงามเมื่อ
ครับ ครับ
สิบแปด มีนาคมก็เลยกลับมาทวงมาทวงแค้นคืน
อดีตประวัติไม่ธรรมดานะครับเป็นแชมป์รุ่นจูเนียร์เฟเธอร์เวทมาแล้วหนึ่งร้อยยี่สิบสองปอนด์ครับนั่นคือเผด็จศึกเกียรติสำราญฝ่ายน้ำเงินนะครับชาวต่างชาติ
แสนเก่งของผมนั่นครับคุณคุณปิยะเก่งมาตั้งแต่เล็กนุ่นน้ำหนักสามสิบกิโลกรัมนั่นเป็นแชมป์อีสานแล้ว
แชมป์อีสานแล้วใช่ไหมครับ
แกเป็นมวยที่ให้สัมภาษณ์บอกว่าหาคู่ชกยากแต่ว่าได้ชกเมื่อไหร่ก็ต้องเอาชนะไว้ก่อน
วันนี้ก็มาชก
เพราะสิ่งมุ่งหวังก็คือว่าจะเป็นแชมป์ทันที
ค่าตัวก็สองแสนเศษแล้วครับ สำหรับฝ่ายแดงฝ่ายน้ำเงินก็เฉียดสองแสนนิดๆครับ
อาจจะเป็นอย่างนี้เปล่าที่หาคู่ชกไม่ค่อยได้แพงเหลือเกิน <laughs> ไม่ใช่นะครับ
ไม่ใช่แล้วครับ คงจะเป็นหาคู่ต่อกรไม่ได้นะครับเพราะฝีมือชมกันไปเรื่อยๆ ผู้ที่จะทาบได้นั่นก็คือคงเป็น เผด็จศึกคนนี้แหละครับ
ร้อยยี่สิบเจ็ดปอนด์นี่ถือว่าในปัจจุบันนี้ค่อนข้างใหญ่นะฮะเพราะว่าถัวเฉลี่ยแล้วระดับวีรพลนี่ก็ร้อยสิบห้า
แต่
ร้อยสิบแปด
ครับ
แถวๆนี้ก็หากันได้เยอะครับ
อีกสักครู่ครับเราจะมีมวยชาวฝรั่งเศสมา ชกให้ท่านผู้ชมได้ชมกันเป็นถึงแชมป์ชาวฝรั่งเศสเลยนะครับจะมาชกกับมวยไทยเรียกว่าไม่ใช่ประกบกันห่างนะครับประกบแบบเบียดสูสีกันเลยนะ
นี่เป็นยกที่หนึ่งของคู่ระหว่างแสนเก่งปิ่นสินชัยกับเผด็จศึกเกียรติสำราญช่องเก้าถ่ายทอดสดศึกอัศวินดำจากเวทีราชดำเนินในนัด ยิ่งใหญ่ของนัดพิเศษครับนัดผ่าโลกมวยไทยโอ้โห
เป็นไงครับ
โลกนี้คนฮือเลย
แข้งไฟพเนียงครับเริ่มสตาร์ทแล้วครับเข้าลำตัวก็ดีดเปี้ยแรกเข้าไปก่อน
แสนเก่งแกไม่ใช่มวยประเภทเต้นแต่ว่าสายตาดีครับ
โอ้โห
แกดูย่างสามขุมเข้าไปไม่ยึกยักดูนะครับ
ออกอาวุธทันกันนะครับเหมือนก๊อปปี้กันมาเลยครับหมดยกที่หนึ่งก่อน ชมเราได้นะครับดูเพชรน้อยครับเพชรน้อยมหานาคลูกพี่ของฝ่ายน้ำเงินเผด็จศึกเกียรติสำราญสอนบอกให้ค้ำไว้ค้ำไว้ค้ำไว้แล้วดีดค้ำแล้วดีดอาวุธที่เราถนัดอ่ะ อ่า
อย่าให้คู่ต่อสู้เตะแขนเดี๋ยวจะสาดน้ำสงกรานต์ไม่ได้
<laughs>
<laughs> นี่แกไม่ได้บอกนะครับผมบอกเอง
โอ้แฟนรอบสนามเฮเฮกันหมดแล้วครับคลื่นเลยครับ เสียงยังกับฝนตกนะครับรอบๆสนามแต่ไม่ใช่ฝนตกนะครับเสียงแฟนๆรอบสนาม นิ้วทั้งมือซ้ายมือขวาชี้ขวักไขว่ไปหมดแล้วครับนี่ฝ่ายแสนเก่งปิ่นสินชัยลูกพี่ท่านพันตำรวจโทเสวกปิ่นสินชัยนะครับนี่สมหน้า สอนมวยนิ่มจริงๆครับนิ่งๆ
<laughs> มาชมยกที่สองกันต่อครับ
มวยอำนาจเจริญกับมวยฉะเชิงเทราครับ
ให้วอร์มกันไปสามนาทีในยกที่หนึ่งครับมาดูในยกที่สอง
แข้งซ้ายไฟพันเนียม
เอาละครับตอนนี้เผด็จศึกคุณปิยะแกแพ้มาคราวที่แล้วครับได้ข่าวว่าไปแก้ทางมวยมาดี
แต่แพ้ก็ไม่น่าเกลียดครับแพ้นิดนิดแพ้ไม่เสียของนะครับ แพ้แบบแพ้กันดอกครึ่งดอกนิดนิดหน่อยหน่อยครับ
แสนเก่งพยายามขยึกขยึกเข้าไปแต่ยังไม่ออกอาวุธมากมาย รอดูจังหวะเป็นมวยจังหวะครับแสนเก่งรอให้คู่ต่อสู้ ออกอะไรมาแล้วก็แก้ปัญหาเฉพาะหน้ากันไป ตาแกก้มลงมองต่ำแต่ว่า ไอ คิว สูงทีเดียว นั่นแหละครับมาออกอาวุธมาออกซ้ายมาแล้วเตะขวาตามไปแก้คืน
กรรมการไม่ต้องเหนื่อยเท่าไหร่สำหรับคู่นี้เพราะแสนเก่งเป็นมวยเดินอยู่แล้ว ส่วนเผด็จศึกก็เป็นมวยโอ้โหเป็นมวย มวยออกอาวุธหนักๆนั่นอยู่แล้วทิ่มขวาเข้าไปอีก กรรมการผู้ห้ามบนเวทีก็อาคมบำรุงโรคครับสองอาคมด้วยกันครับอาคมข้างล่างอาคมวรรณสิทธิ์ ศักดาปลื้มจิตทรงศักดิ์เจริญพงศ์ครับ ขึ้นยกสองแสนเก่งย่ำแล้วครับ ไม่รอรี ทิ่มเข้าไปขวาเข้าไปทีหนึ่ง เผด็จศึกพยายามพลิ้วซ้ายพลิ้วขวาโอ้แลกแข้งคนละทีหนึ่ง กรรมการกรรมการอาคมเหงาไปหน่อยนะครับคู่นี้
แสนเก่งแกรัดกลุ่มผมว่านะเดินเข้าไปนี่ถึงเผด็จศึกจะเตะมาก็ติด เหมือนมีกำแพงอยู่นะครับ
แสนเก่งพยายาม
นั่นแหละครับมา
จะต้อนเข้าสามเหลี่ยมครับ <laughs> ครับนี่คุณจิตครับ
โอ้โหอัศวินดำครับยืนกอดอกอยู่นั่น
ขวาขวามือคือเทรนเนอร์จิตนครประถม
พานุ โอ้โห ปิดไม่มิดครับคุณปิยะ <laughs> ซ้ายเข้าไปเต็มสวาบเลยเมื่อสักครู่นี้โอ้ของเผด็จศึก เอาละครับเตะเข้าแบบนี้แสนเก่งจะช้าไม่ได้อ้าวโดนถีบเข้าไปอีกทีนึง หมาเผด็จศึกจะเกรง หวังจะเผด็จศึกจริงๆเหมือนกัน
นะเครียดแค้นมากครับเมื่อคราวที่แล้วแพ้ไปนิดเดียวแพ้ได้ยังไง ดอกเดียวแท้ๆพลาดเตะหลวมครับมืด แสนเก่งกระซิบมาบอกว่า มาไฟนี้ผมไม่รอครับขึ้นไปผมย่ำก่อนเลยครับ จะเกี่ยวได้หรือเปล่าครับขุนเข่าเสียบอก ไม่ต้องแตะก็ตีติดนั่นคือแสนเก่งฝ่ายแดง เผด็จศึกไอ้แข้งซ้ายไฟพเนียง โอ้
วันหมดยกที่สอง
ครับท่านผู้ชมครับนั่นคือโฉมหน้าของเพชรน้อยมหานาคครับลูกพี่ของฝ่ายน้ำเงินครับเผด็จศึกเกียรติสำราญ สอนบอกให้พลิ้วออกมาออกขวาพลิกออกขวาแล้วแข้งซ้ายดีดออกไป
แม้แต่ว่ายกที่สองที่ผ่านไปคุณปิยะ
เผด็จศึก ฝั่งข้างหลัง
แข้งซ้ายของเผด็จศึกนั้น
เสื้อลายลายข้างหลังขยับนั่นคือป๋าปีครับ
ผาบีคือประเทืองทองผักแว่น
ป๋าปี ประเทืองทองผักแว่น
ยกที่สองนั้นแข้งซ้ายของเผด็จศึกเข้าเต็มสวาบของแสนเก่งเลย
เรามาชมกันต่อครับยกที่สาม
เบอร์
ร้อยยี่สิบเจ็ดปอนด์นะครับสำหรับการชกกันวันนี้ เริ่มถ่ายทอดทีวีเป็นคู่ที่สองครับเรานำคู่เอกโยกขึ้นมาข้างบนให้ทันใจท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้าน
แสนเก่งต้องออกอาวุธแล้วนะครับในยกที่สามนี่สองยกที่ผ่านมายังไม่ได้ทำอะไร
สวีดำนำมวยหลายๆแสนอย่างนี้มาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันถึงบ้านเลยครับ ทิ่มเข้าไปแล้วก็ไม่ต้องแตะก็ตีติด แข้งซ้ายไฟพเนียงก็พยายามพลิ้วออกซ้ายออกขวาแสนเก่งต้องต้อนเข้าสามเหลี่ยมให้ได้ครับ เพราะถ้าเข้าเชือกตรงๆนี่เชือกจะนิ่มจะหยุ่นแทงถึงยากเหมือนกัน
ต้องอาศัยถีบอาศัยยึกยักเข้ามาให้ทำลายจังหวะของเผด็จศึกซะก่อน ไม่งั้นจะออกซ้ายขวานี่น่ากลัว
แม่ก็ดีดดักไว้ตลอดเลยครับเผด็จศึก เข้ายากเหมือนกันนะครับแสนเก่ง ต้องเตะน้ำเข้าไปก่อนเพื่อแหวกม่านเข้าไปให้ถึงก้นครัวให้ได้ จะเข้าไปได้หรือไม่
คู่นี้ต้องเรียกว่า ลงทุนกันหน่อยครับกว่าจะเข้าไปเอาแล้วครับจับได้แล้วมาเกือบไปแล้ว
โอ้โห เข้าบุมบามไม่ได้นะครับศอกเผด็จศึกน่าหวาดเสียวมากครับ
เดินเข้าไปจะคีบแสนเก่งพยายามจะคีบคีบยังไม่ถึง โอ้โหเจอซ้ายเข้าไปแล้วคุณปิยะ
เตะดักหักคาครับ แม่ คบยากจริงๆก็เผด็จศึกเห็นแก่ตัวจริงๆก็เตะแล้วหักคาไว้
อ่า
คบไม่ค่อยได้เขาเตะแบบนี้คู่ต่อสู้โต้โต้เหมือนกันครับแสนเก่งก็โต้
นั่นแหละครับขาขวาของแสนเก่งลงเมื่อไหร่นี่ของเผด็จศึกขึ้นซ้ายเลย เอาละครับวันนี้หนักใจแล้ว
ไม่สนครับแสนเก่งบอกเจอมามากกว่านี้นะ เรื่องพละกำลังอะไรไม่ต้องห่วงครับค่ายนี้ฝึกซ้อมอย่างเปรี้ย โอ้เผด็จศึกก็พยายามโต้ตลอด
พยายามจะใช้เข่าเสียบอกเหมือนกันคุณปิยะของแสนเก่ง ค้ำอ่าหนีไม่ได้ก็เข่าวงนอกก็ได้ก็ดูนะครับ มาคนดูเป่าปากแล้ว
ยัดพัดโอ้เอาละครับ
อาครับทำอะไรได้มามาเข้าไป
ต้องถอดแล้วครับ
พระเด็กมาเอาแล้วครับไป
บอก แหมไม่แตะไม่ได้แล้วครับแหมเผด็จศึกศอกน่ากลัวแล้วครับต้องแตะครับต้องให้ใกล้กว่านี้ โอ้หวาดเสียวแล้วกันครับ ไม่ว่าเกนติ้งพลาซ่าต้องจ่ายแน่ สองพัน บาทถ้าแผลแตกเครื่องยนต์ดีเซลมิตซูบิชิก็จ่ายเข็มละห้าร้อยบาทครับ หวาดเสียวจริงๆครับศอกของเผด็จศึก
ชักจะสับสนซะแล้วแสนเก่งเข้าไปทำอะไรไม่ถูกเอ๊ะทำไมไม่เหมือนไฟที่แล้วเอาละครับเหลืออีกสิบห้าอ้ายใหญ่สามจ้ามา
อ่า ไม่ได้เจตนาครับต้องขอโทษยกมือขอโทษขอโพยกัน สัญชาตญาณของนักมวยครับเห็นคู่ต่อสู้เพลียงพล้ำต้องตาม ไม่ได้เจตนาครับ มวยมีมารยาทดีครับแสนเก่ง
หมดยกที่สามสู้กับยานที่สองก็ได้มอบให้ทางด้านของ สถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์ดรวรเดชจันทร์สอนครับคณบดีคณะรัฐประศาสนศาสตร์จากสถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์ก็รับโล่ขอบคุณ ในการจัดมวยในครั้งนี้มีพันตำรวจโทเสวกปิ่นสินชัยโปรโมเตอร์เจ้าของศึกอัศวินดำครับรับโล่ขอบคุณครับ
ยกสี่มีอยู่ครับยกสี่มีอยู่สำหรับมวยคู่เอกครับแสนเก่งปิ่นสินชัยกับเผด็จศึกเกียรติสำราญหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดปอนด์ครับโยกคู่เอกเอามาไว้เป็นคู่สองให้ท่านผู้ชมได้ชมกันอย่างทันใจ
ไปบนเวที
มวยจังหวัดอำนาจเจริญครับจังหวัดใหม่จะพบกับจังหวัดเก่าฉะเชิงเทรา
อ่าแล้วครับคุณปิยะแสนเก่ง เดินแล้วครับตอนนี้แสนเก่งเดินแล้วไม่
ต้องเดิน
ไม่พูดพร่ำนะครับทำเพลงเลยลงมานี่แกเตะไปสองดอกแล้ว
ต้อง ต้องเล่นฉายาเดิมครับไม่ต้องแตะก็ตีติดครับทิ่มเข้าไปเรื่อย ย่ำยำเดินแทงเข้าไปขวาซ้ายไม่สนใจทั้งสิ้นแล้วทิ่มหมัดไป กระตุกกด โอ้เผด็จศึกแกพยายามค้ำหน้าไว้ เข้ายากเหมือนกันชกกับเผด็จศึกชกยากครับมวยอย่างนี้นี่แหละครับทิ่มก็ทิ่มไม่ได้โอ้พอเพียงพล้ำเดินเข้าแล้วครับแลกแข้งแลกแข้ง โอ้ได้ครับเตะเบิ้ลเข้าไปสองดอกนี่แล้วโอ้โหเกรงเกรงครับเกรงดูอาการของลูกพี่ของแสนเก่งครับ
โอ้โห
แสนเก่งยาหน้าเข้าไปเดินอย่างเดียวแสนเก่งตั้งแต่ยกหนึ่ง
วันนี้เป็นการพิสูจน์กันครับแข้งซ้ายแข้งขวาเข่าซ้ายกับเข่าขวาว่าใครจะแกร่งใครจะแข็งกว่ากันครับ
เอาแล้วจับ จับ
นี่นะครับ
โอ้ทิมเฉยเฉย
คนละดอก
โอ้เตะขวาไปทิ้ง โอ้แทงเข้าไปเฉยๆอีก ไม่ต้องแตะก็ตีติดจริงๆ
ไม่ต้องแตะไม่ต้องคีบครับ เข่าล้วนๆเข้าไปเลย อ่าครับแข้งซ้ายแข้งซ้ายแข้งซ้ายของเผด็จศึกเจอ ของแสนเก่งเข้าไปทีหนึ่งเหมือนกัน
แต่
อ่านะครับคีบคีบได้แล้ว
โอ้ทิ่มตรงๆเข้าไปอีก โอ้เผด็จศึกโต้เตะแล้ว ดันออกไหมดันยักไม่เข้าครับลูกนี้โอ้โห กดลงมาตีขวาไปทีหนึ่ง แล้วขายันเผด็จศึกแก้ยังไงครับระวังศอกนะครับต้องระวังศอกเผด็จศึกครับ อยู่ใกล้ๆนี่น่ากลัวมากครับศอกเผด็จศึกหวาดเสียวจริงๆครับ
โอ้โหคุณเพชรน้อยเป็นไงเล่า สวมวิญญาณไมเคิลแจ็คสันแล้วครับโยกโยกอย่างเดียว
โอ้
อ่านะครับเหลืออีกหนึ่งนาทีครับยกที่สี่
โอ้แลกคนละแข้งครับ ไม่ใช่ไม่โดนนะครับ แสนเก่งโดนนะครับ
มาคนดูนั่งไม่ติดนะครับท่านผู้ชมครับ
แต่ไม่มีหยุดไม่มีหยุด
วันนี้ ลุ้นลุ้นกันเหลือเกินครับเผด็จศึกแกเอาอีกซ้ายมานี่
โอ้
เต็มเต็มครับ
แสนเก่งกันเล่นแลกแข้งก็แลกครับ
โอ้โหแสนเก่งนึกว่าขนมไม่ใช่แล้วครับวันนี้เผด็จศึกแกเตรียมแก้ทางมาดีเหลือเกิน
เจอกระดูกชิ้นใหญ่แล้วครับ
โอ้โหอีกสามสิบวินาที
โอ้แฟนเฮกันรอบสนามนะครับ มาไหนออกไหนมาไหนออกไหนอุณหภูมิเปลี่ยนแปลงตลอดครับตีซ้าย
นี่นะครับ คนละคนละดอกครับมา กรรมการอาคมวันนี้ลดไปหลายกิโลมา มา
โอ้
คนดูบอกให้เผด็จศึก เดินเข้าไปเดินเข้าไปครับมา อย่าถูกเชือก อีกสามวินาทีครับยกที่สี่หมดยกครับมา
มาต่อยกันแบบลืมเวลาแล้วครับ
ขอพักเหนื่อย ขอพักเหนื่อยสองนาทีครับ
ครับท่านผู้ชมครับ ฝ่ายแดงได้แก่แสนเก่งปิ่นสินชัยน้ำเงินได้แก่เผด็จศึกเกียรติสำราญหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดปอนด์ครับวันนี้พบกันมาสี่ยกสนุกกันเต็มๆ
อ้าวโหดูเสียงคนดูครับท่านผู้ชมครับเสียงจากคนดูภายในเวทีราชดำเนินวันนี้
แหมว่าอยู่ตรงนี้นึกว่าแสดงคอนเสิร์ตนะครับแล้วรอบสนาม
โอ้โห แสนเก่งนั้นเรือเวทีไปสองเดือนหลังจากที่ชนะเผด็จศึกมาแล้วไม่ได้ชกมาเลย
กรรมการอาคมกระตุกไม่ใช่กระตุกเสือนะกระตุกกางเกงเผด็จศึกว่าแหมอย่างนี้ไม่ค่อยสวยถลกสูงไป
ถ่ายทอดทีวีครับอาจจะเป็นเรทอาร์
เผด็จศึกบอกแหมผมถนัดแข้งซ้ายอาจารย์ให้ผมดึงขึ้นหน่อยสิอาจารย์อาคมบอกไม่ได้นะถ่ายทอดทีวี
ซ้ายของเผด็จศึกวันนี้ครับมีราคาจริงๆ แกออกแต่ละทีนี่มีเสียงตามมาเซ็นสราวเลยจากคนดู แม่แต่ว่าแสนเก่งอาศัยจังหวะยันไว้ก่อน
อย่าวืดนะครับโอ้ยังไม่ได้
นี่นะครับอีกซ้ายนี่นะครับ โอ้โหเตะซ้ายของแสนเก่งวันนี้
สองแข้ง เต็มเต็มแล้วครับ
ทำเอาคนดูนั้นนั่ง้ไม่ติดครับกระทืบเท้ากันใหญ่
โอ อยู่ไม่ได้แล้วครับแสนเก่งเล่นเชิงด้วยไม่ได้แล้วครับต้องไปทวงคืนมา ไปตามทวงคืนมาให้ได้ สองดอกได้ไหมได้ไหมอีกหนึ่ง เผด็จศึกก็โต้ตลอด
โอ้โห
โอ้โหหลุดนิดเดียวเองแสนเก่งทิม ทวงคืนมาได้ไหม ทิมขวา
เอาละครับเผด็จศึกต้องเดินเข้ามา ขอซ้ายสักอีกสี่ห้าทีครับ แสนเก่ง รอจังหวะอยู่ครับรอจังหวะ
มวยถอยต้องเดินแล้วครับตอนนี้ ล็อกต้องบีบโอ้
โอ้โหนี่แอดคาราบาวหรือเปล่า
ไม่ใช่ครับลูก
ไม่ใช่นะครับมามา
เทรนเนอร์ฝ่ายเผด็จศึกครับ
เหลืออีกห้าสิบห้าวินาทียกสุดท้าย
ยังไงครับทั้งคู่ก็มั่นใจก็เผด็จศึกก็ขออีกทิศดอกเดียว ไอโอ้โหนี่คุณจิตรนครปฐมครับ นครปฐมปิ่นสินชัยเนี่ยครับ ลูก
แสนเก่งหาจังหวะอยู่
เป็น กรรมการก็สับกับกรรมการอาคม ยังไงครับได้ไหม
โอ้โห
ตึกตึกตึกโอ้โหโดโต้ จะออกอย่างไร
แหมโอ้โหเพชรน้อยเพชรน้อยกัน
โอ้สังเกตยังไม่ได้
โอ้โหดูทางมุมน้ำเงินครับเจ้าหน้าที่เวทีต้องไปดูแลหน่อย
ต้องแต่งเติมเข้าไปอีกนิดนึงครับแสนเก่ง
อีกสิบห้าวินาที ป่าคู่นี้ กรรมการเหนื่อยครับคนให้คะแนน
โอ้เตะดักได้หน่อยอ้าว
หมดยกสุดท้ายครับเดี๋ยวมาดูครับเดี๋ยวมาดูคุณปิยะ
โอ้โหครับทั้งคู่มั่นใจเลยครับทั้งคู่ครับ
เหนื่อยใจแทนกรรมการครับคุณปิยะครับ
ใครจะ ใครจะให้คำตอบครับ อาคมบนนะไม่เหนื่อยแล้วครับเพราะไม่มีสิทธิ์ให้คะแนนครับอาคมล่างกับ <laughs> อาคมล่างครับอาคมวรรณสิทธิ์ครับศักดาปลื้มจิตและทรงศักดิ์เฉลิมพงศ์นี่สิครับ
จะหันไปไหนครับ น้ำเงินครับชนะแก้ล้างมือได้
สำเร็จครับจะมีล้างตากันต่อหรือไม่ภาคที่สามท่านผู้ชมติดตามชมกันไปเรื่อยๆครับพักชมโฆษณา
เดี๋ยวเราพักชมข่าวสั้นสักครู่ครับ